สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันในส่วนของการ install firmware ในส่วนของตัวบอร์ด 3D printer นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมใช้เป็นส่วนของ Anet A8 นะครับ หรือบางคนอาจใช้ m 9 2560 ก็ได้นะครับ เป็นบอร์ดรุ่นนี้นะครับผมใช้เป็นเวอร์ชัน1.1.7 นะครับตัวนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของการลง driver USB แล้วก็การ set COM port ตัวนี้ผมไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยากนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เราติดตั้งในส่วนของ Visual Studio Code ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วไปเลยนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหน้าตาของตัวโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะครับ เราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอันดับแรกนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือในส่วนของตัวนี่นะครับ extension ตรงนี้นะครับ ให้เราติด install ในส่วนของตัว Platform IO นะครับ Platform IO ID ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของตัว compile ส่วนของตัว Arduino Code นะครับ ตรงนี้ผมได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะมีตัวไอคอนตัว แพลตฟอร์มตรงนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมาอันที่2นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับคลิกตัว extension ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Marlin นะครับ เราจะทำการเลือกติดตั้งในส่วนของตัว Auto Build Marlin ตัวนี้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะมีไอคอนเป็นรูปตัว M อย่างนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถกดคลิกได้นะครับ ตรงนี้เป็น Platform IO นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของตัว Marlin นะครับ เราติดตั้ง2ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับปุ๊บเนี่ยอันดับต่อมานะครับ เราเข้าไปโหลดโค้ดในส่วนของตัว Marlin นะครับ พิมพ์คำว่า โหลด Marlin Firmware อย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเลือกเวอร์ชัน ผมอยากได้ 2.0 นะครับ เนี่ยเวอร์ชันนี้ก็ได้นะครับ กดดาวน์โหลดเข้ามานะครับนี่ผมโหลดไว้ในเครื่องไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่ต้องโหลดต่อมาก็คือ configuration นะครับ configuration นะครับขีด import 2.0 นะครับเราเลือกเวอร์ชันให้ตรงกันนะครับ ตรงนี้นะครับเลือกเวอร์ชัน 2.0 ตรงนี้นะครับหรือตรงนี้ก็ได้นะครับอันไหนได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะเลือกเป็น import 2.0 นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ผมก็โหลดไปแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วต่อมานะครับ เมื่อกี้ที่โหลดคือเราจะมีไฟล์ในส่วน2ตัวนะครับ ก็คือ ที่เป็น configuration 2.0 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Marlin 2.0 ตัวนี้นะครับ ผมจะสร้างตัวโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ครับ จะได้ไม่งงนะครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดในส่วนของตัว Marlin แล้วก็ตัว configuration นี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ ในตัว Marlin ไฟล์นะครับ จะมี source code ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น config นะครับ ที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ configuration ครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ config ครับ example ครับ แล้วก็เข้าไปเลือกส่วนของ Anet เลื่อน A8 plus นะครับ copy นะครับ เราจะ copy ค่า config ทั้ง 3 ชุดนี้มานะครับ มาแทนที่ในส่วนของตัวค่า default เดิมของตัว Marlin เวอร์ชัน2.0 นะครับ การที่เราทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการนะครับ ระบุตัว source code นะครับ ให้รู้ว่าเราเนี่ยทำการใช้บอร์ดตัวนี้อยู่นะครับ ค่า port pin ขาต่างๆเนี่ยให้ตรงตามของ Anet A8 นะครับ เมื่อเรากด copy แล้วก็วางเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ กลับไปที่โปรแกรมในส่วนของตัว Visual Studio นะครับ เข้ามาที่ IO Home นะครับ แล้วก็กด Open นะครับ แล้วปุ๊บ Import Arduino Project อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือ Open Project ก็ได้นะครับ เข้าไปยังไฟล์เมื่อกี้ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ เมื่อกี้ผมตั้งชื่อไว้ว่า A8 Training นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในไฟล์ Marlin นะครับนั้นเนี่ยเราจะไปเรียกไฟล์ตัวเมื่อกี้มานะครับ เข้าที่ Open Project นะครับ แล้วก็เข้าไปหาไฟล์ที่เราตั้งชื่อเมื่อกี้นะครับ ผมเลือก Anet Training นะครับ แล้วก็ Marlin นะครับ แล้วก็ Marlin อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ด้านล่างนะครับ กด Open Marlin นะครับ ตรงนี้นะครับ กด yes ได้เลยครับ รอตัวแพลตฟอร์มนะครับ โหลดในส่วนของโค้ดขึ้นมานะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เราเข้าไปดูนะครับ ค่า configuration ที่เราเรียกไฟล์เมื่อกี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Anet A8 Anet ธรรมดากับ Anet A8 Plus นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเข้ามากดปุ่มในส่วนของตัว Auto Build Marlin นะครับตัวนี้แล้วก็กดรูปค้อนตัวนี้นะครับ กดขึ้นมาเนี่ยนะครับเราดูว่า ในส่วนของตัว source code config เนี่ยได้เลือกค่า CPU ถูกต้องตามบอร์ดหรือเปล่านะครับของผมเป็น ATmega นะครับ 1284P นะครับตัวนี้ก็ถูกต้องนะครับ Anet A8+ นะครับหนึ่งหัวนะครับ แล้วก็ บอร์ดรุ่น Anet 10นะครับ Marlin 2.0.9.7 นะครับตัวนี้ เสร็จแล้ว กดลองกด build ดูครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมนะครับ compile code สักครู่นะครับ โอเคนะครับ compile ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมขอลบค่า error ก่อนนะครับเสร็จแล้วปุ๊บ กด configuration ใหม่นะครับผม platform นะครับ แล้วก็ลองกด compile ตรงนี้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ error นะครับ ขอแก้ไขเป็นบอร์ด 1284P นะครับ รอ platform config สักครู่นะครับ เมื่อ ตัว platform config ค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็กด compile ใหม่อีกครั้งนะครับ เรียบร้อยครับผม ไม่มีค่าเลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Marlin ตัวนี้นะครับ กดรูปค้อนตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็กดอัปโหลดได้เลยครับ เรียบร้อยครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมการอัปโหลด Firmware เข้าตัวบอร์ดนะครับ เห็นได้ว่า compile ผ่านเรียบร้อยครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับ